<laughs> กลัวไม่ทันรถนะคะ โอ้โห วิ่งหางจุกไปเลยนะคะ โอ้ย แม่ตามไม่ทันแล้วครับ สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพลายภูผาพังบูวี่นะคะแม่ๆนะคะ วันนี้บรรยากาศช่วงเช้าๆนะคะ หมอกเต็มเลยนะคะ พาภูผามาอาบน้ำนะคะ บรรยากาศช่วงเช้าๆนะคะแม่ๆดูนะคะ หญ้าสวยมากๆเลยค่ะ ดู ทั้งทานหญ้าไปให้พ่ออาบน้ำให้ไปนะคะ หมอกยังเยอะเลยนะคะแม่ๆนะคะ เรา พาภูผามาอาบ น้ำเลยนะคะ วันนี้เสียงอาจจะไม่เหมือนเดิมนะคะแม่ๆนะคะ เสียงหายนะคะ เจ็บคอเหมือนจะเป็นหวัดเลยนะคะ เพราะว่าที่จังหวัดเลยช่วงเช้าอากาศหนาวมากนะคะแม่ๆอากาศเย็นนะคะ มาดูสิคะหมอกปกคลุมเต็มเลยนะคะ แต่ช่วงกลางวันร้อนนะคะ โอ้บอก ไม่สนใครเลยครับหญ้าสวยมาก ผมกำลังทานอยู่พ่อ อาบน้ำให้เช้าๆเลยนะคะ ภูผาบอกผมสบายมากครับแม่ๆไม่หนาวครับ <laughs> โอ้ลูกชายเทวดานะคะ ขนาดอาบน้ำยังมี ทานหญ้าเลยนะคะ
หญ้าข้างแม่น้ำเลยครับผม
ข้างแม่น้ำเลยนะคะ มีคุณตาที่กำลัง
คนก็อาบช้างก็อาบครับ
โอ้ควาญอ้วนก็อาบน้ำอีกนะคะ หนาว ดูจากสภาพนะคะแม่ๆดูหมอกขึ้นไอขึ้นจากน้ำนะคะ ควาญอ้วนยังพาภูผาอาบน้ำเฉยเลยนะคะ
เอาลงมากันลง
นี่นะคะ หมอกจนแทบจะไม่เห็นภูผาเลยนะ
ไม่กล้าลงครับผมเพราะว่ามัน กลัวติด
ไม่กล้าลงน้ำนะคะ เพราะว่ากลัวติดนะคะ แล้วก็เป็นแม่น้ำใหญ่นะคะ ดูบรรยากาศนะคะแม่แถวนี้จะเป็นส่วนมากจะเป็นเขานะคะ หญ้าสวยมากๆเลยค่ะ ภูผาผมสบายมาก ทั้งทานหญ้านะคะ ทั้งอาบน้ำคุณพ่อก็ขัดให้ด้วยนะคะ
มากเลย
ผาครับ ดูนะ ปากไม่หยุดเลยนะคะ ปาก ตั้งแต่มายืนนี่ไม่หยุดเลยนะคะ
ครับกินอย่างเดียวเลยครับแม่ ชอบมากครับผม หอมดีครับผม เอาถอย
โอ้หญ้าก็สวยมากๆเลยนะคะแม่ นี่นะคะ โอ้บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ตอนเช้านะคะ แต่พอสายๆไปแล้วร้อนมากเลยนะคะ ทำให้อากาศเหมือนอากาศเปลี่ยนแปลงมากเลยนะคะ แม่ควานก็เลยเสียงหายเลยนะคะ
ถอยมา ถอยหมุนมา
ผมกำลังอร่อยเลยพ่อ ผมกำลังอร่อยเลยครับ
ถอย
โอ้อาบน้ำแต่เช้าเลยแข็งแรงมากๆเลยนะ <laughs> ดูขาเป็นชั้นๆนะคะ ภูผา <laughs> หนาวไหมคะ
เอาไป มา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 
ไปกันนะคะ
หญ้าเยอะแยะมากเลยครับผม
เยอะมากเลยค่ะ
รถครับผม
รถมารอนะคะรถมารอภูผานะคะ
ดูดูดูเอากรถอย่างนี้ครับผม
<laughs> กลัวไม่ทันรถนะคะ โอ้โอ้ วิ่งหางจุกไปเลยนะคะ โอ้ย แม่ตามไม่ทันแล้วครับ จะขึ้นรถแล้วนะคะแม่นะคะ เดี๋ยวแม่ควานต้องขึ้นรถก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันบนรถนะคะแม่ๆนะคะนี่นะคะแม่ๆนะคะเดี๋ยวพี่ภูผาขึ้นรถแล้วนะคะ เราก็จะอยู่กันตรงนี้นะคะ ทางพ่อควานนะคะแล้วก็แม่ควานก็จะนั่งตรงนี้แล้วก็มีจักรยานนะคะแล้วก็มีเป็น อุปกรณ์เครื่องครัวนะคะ เสียงก็จะดังๆหน่อยนะคะแม่ๆเพราะว่าอยู่บนรถนะคะ ภูผาของเรา มีแต่งาขาวๆอยู่กับคุณพ่ออยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ข้างๆก็จะเป็นจักรยานนะคะจักรยาน สภาพบนรถข้างบนนี่จะเป็นชั้นของที่นอนนะคะ เก็บที่นอนเก็บเต็นท์นะคะข้างล่างก็จะเป็นเครื่องครัวนะคะ ก็ภูผาก็จะยืนอยู่ข้างหลังนะคะ นะคะ เรามี แบบมีคุนะคะไว้รองฉี่ภูผาด้วยนะคะไม่ให้ฉี่ใส่รถนะคะแม่ๆนะ เพราะว่ารถจะผุมากเลยนะคะถ้า เยี่ยวจะโดนเยี่ยวนะคะ นี่ ภูผาแบบใกล้ๆเลยนะคะแม่ๆนะคะ แต่คุณพ่อที่รูปที่จับอยู่นี่นะคะ ทุกวันเลยนะคะ
ไม่หนาวครับผมอาบน้ำแต่เช้าครับผมไม่หนาวครับแม่ๆครับผม ภูผานี่ไม่หนาวนะครับแข็งแรงมากครับผม ถ้าบางเชือกที่จะหนาวจะไม่ให้สาดนะครับผม
วันนี้ไม่หนาวไม่สั่นเลยนะคะ
ถ้าบางเชือกหนาวเขาจะไม่ให้สาดน้ำเลย บางเชือกจะวิ่งหนีเลยครับ แต่ภูผานี่ชอบ แต่เราไม่กล้าให้กระโดดน้ำครับผมเพราะว่าเราไม่รู้ว่า น้ำลึกแค่ไหน โอ้เสียงรถดังมากเลยครับผม
เสียงรถดังมากเลยนะคะ ภูผาหลับตาปิ๊บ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 นะคะ
เราไปดูอีกทีตอนภูผาลงรถนะครับแม่ๆ ครับตอนนี้ก็ ถอยลงมาครับผม ถอยมาถอยมา ดูแม่อ้วนมากครับมาดิมา เฮ้ย มา ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับแม่ๆครับผมก็ขอฝากแม่ๆครับผม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับผมกดกระดิ่ง แจ้งเตือนไว้ครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆจากช่อง พลายภูผาพังโบวี่นะครับ สวัสดีครับ